ลักษณะ เนื้อคู่นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็ที่เรียงไว้ก็เห็นแล้วก็คือดาวอังคารค่ะ กับดาวพระพฤหัส สวัสดีค่ะวันนี้เราจะต่อกันที่ชาวราศีมังกรแม่ธาตุดินกับเราจะข้ามเวลามาพบกัน Soulmate รักแท้คู่แท้กับห้าคำถาม เราอ่านดวงดาวของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เราจะข้ามเวลามาพบกันลักษณะ เนื้อคู่นะคะที่เห็นอยู่นี่ก็ที่เรียงไว้ก็เห็นแล้วก็คือดาวอังคารค่ะ กับดาวพระพฤหัส ขอบคุณสำหรับการติดตามสนับสนุนกันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจเสมอค่ะ เข้มแข็งกายใจแข็งแรงทุกท่านนะคะมุ่งหวังสิ่งใดลงมือทำให้เป็นจริงค่ะ เราไปเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คำถามที่ดีก็เปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ คำถามแรกก็คือ Who เขาหรือเธอชาวมังกรเป็นใครไปเกี่ยวข้องกับใคร ชาวมังกรผู้มีความสุข ความสุขที่สร้างเองได้ โชคดีกับความสุขนะโชคดีมาก โชคดีที่สุดเลยก็ได้เริ่มต้นกับธุรกิจ เล็กๆที่เรียกว่ารักนะ ความอุดมสมบูรณ์ข้าวปลาอาหารพร้อมค่ะ ก็ได้ ทำสิ่งที่ ในฝันเป็นจริงนะคะเป็นผู้ขยันหา รักก็ได้พบรักที่ถูกใจได้เริ่มต้นใหม่ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นก็ เป็นคนที่มีจินตนาการกว้างไกล ก็นำมาใช้ ให้เกิดประโยชน์รายได้นะคะ ได้เป็นผู้มีประสบการณ์ งานทางด้านศิลปะ เป็น คนที่เกี่ยวข้องกับเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลนะคะ ก็นำวิชาความรู้ ที่ทำมายาวนานนั้น ก็ทำแล้วก็ประสบความสำเร็จมี บริวาร มาร่วมชุมนุมสนับสนุน เป็นผู้ที่มีความสุขนะคะ ถ่ายทอดความรู้ ก็ให้ความหวัง ให้กำลังใจผู้ที่ท้อแท้ ให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งได้นะคะ การเงินรายได้นี้ก็ได้จากงานที่เชี่ยวชาญในงาน ขยันหาเงินนะนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะคิดจะลงทุนนะ มีรถสักคันค่ะ อันนี้คนในฝันที่ชาวมังกรไปพบ ก็ไปพบกับผู้มีประสบการณ์รักมาแล้วนะ ก็มีลูกติดนะ ไปเจอรักที่ไม่สมหวัง หน้าตาเขาแก่ขึ้นตั้งเยอะเลย อ่ะก็เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังนะคะ เดี๋ยวก็จะผ่านพ้นไป อันนี้ให้กำลังใจกับผู้นะคนรักที่ชาวมังกรไปเกี่ยวข้อง ไปเจอพ่อไม้แม่แม่ไม้นะ ผิดหวังในเรื่องความรัก ไปพบกับความรักที่ยังฝังอยู่ในอดีตนะคะนะก็ไม่ท้อแท้ไม่สิ้นหวังนะคะ เข้าหาพระรัตนตรัยนะคะถือศีลสวดมนต์ภาวนา ก็ขยันกับการหาการเงินรายได้ต่อไปค่ะการเงินนะผู้มังกรเป็นใครนะการเงินชาวมังกรนี้ก็ได้มาจากนะอ่านี้งานเบื้องหลังค่ะงานปิดทองหลังพระ งานนี้ก็ทำโสดสันโดษโดดเดี่ยวลำพังเลยได้ใช้สติปัญญาค่ะ ได้การเงินจากประสบการณ์ชีวิตนะคะได้เงินมาจากความขยันค่ะทำงานอยู่เบื้องหลังค่ะผู้นี้เขาเป็นใครเขาก็คือคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะคนทางไกลค่ะ เป็นผู้ใหญ่นะคะอ่าเพื่อนทางไกลเป็นเพื่อนรู้จักกันมาก่อนนะเป็นเพื่อนเก่ากันค่ะ วัดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับมังกรและชาวมังกรทำอะไร เนื้อคู่เขาหรือเธอทำอะไรวัดนะคะอ่ามีคนที่นิสัยไม่ดีประสงค์ร้ายคิดไม่ดีกับมังกรเข้ามาปะปนนะอ่าก็เป็น นี่นะปุตตะ อ่าปุตตะนี่ก็ อ่า เป็น เพื่อนร่วมงานเก่ากันมาก่อนนะ ห่างไกลกันไปแล้วค่ะ อ่าก็ อ่า ไม่ปรารถนาให้ใครได้ดีอะเนาะก็ ก็ไม่ไปยุ่งแล้วนะชาวมังกร ชาวมังกรนะไม่ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีนะคะ คนไม่ดีคนนิสัยไม่ดีก็ไม่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวค่ะ ไม่ไปขยายผลนะคะ ก็มุ่งหน้าต่อไปนะมังกรทำอะไรมังกรก็ได้ทำ ธุรกิจนะคะ ลาภะลาผลธุรกิจ อ่ะอันนี้ก็มีเกณฑ์อะไรที่มีการเงินได้มั่นคงเนี่ยมังกรจะมีรถสักคันนะคะ อันนี้ลักษณะเนื้อคู่ของชาวมังกรกับมังกรเองลักษณะเหมือนกันเลยค่ะ นะชอบในสิ่งเดียวกันค่ะ ดาวอังคารเลือดลมแข็งขันขยันนะในวัยปลายของมังกรเนี่ย สามสิบหกถึงหกสิบ ได้ลาภจากความขยัน อ่าก็ได้พบกับ เพศตรงข้ามนะมีเกณฑ์เป็นชาวยุโรปค่ะฝรั่งฝรั่งนะคะและเป็นคน ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองผู้คนชุมนุมกันมากมาย นะตลอดเจ็ดปีที่ผ่านไป นี่นะกับเพื่อนคนไกลเนี่ยนะ ที่ผูกพันกัน ชาวมังกรก็เป็นนักเดินทางเขาเองก็เป็นนักเดินทาง มีเกณฑ์ได้ ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะชาวมังกร งานออกกำลังกาย ร่างกายบึกบึนกำยำแข็งแรงอ่ะเหมือนกันเลย กับเนื้อคู่มังกร ร่างกายบึกบึนเป็นนักกีฬานะคะ ก็เหน็ดเหนื่อยต่อสู้ฝ่าฟันมาการเงินไม่ได้มาง่ายๆนะได้มาจากการต่อสู้ สามารถอยู่โดดเดี่ยวลำพังได้ พึ่งพาตนเองได้แล้วก็เป็น คนที่เก่งนะคะสามารถ ใช้ความสามารถสูงของตนเองบริหารจัดการค่ะ อันนี้ ก็มีธุรกิจเล็กๆของตนเองเลยชาวมังกรงานเกี่ยวข้องกับงานฟิตเนส แล้วก็งานเกี่ยวข้องกับ การใช้คำพูดติดต่อค้าขายค่ะ รุ่งเรืองมากนะ ต่อสู้ฝ่าฟันมาเนี่ยได้ทำสองงานค่ะ เป็น คนที่เชี่ยวชาญในงานก็ได้พบกับ สิ่งที่หมุนเวียนกลับคืนมานี่ก็คือคนรัก นะคะ อันนี้ก็จะมีเกณฑ์เนื้อคู่นี้จะได้เดินทาง ไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็เขานี้ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่ เป็นคนต่างประเทศนะคะ การเดินทางการหมุนเวียนมาพบกันใหม่ ก็ จะมีการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ การเงิน นะคะ กับคนไกลค่ะ เคยพบเจอกันมาก่อนนะคะนะเพื่อนค่ะ เพื่อนคู่ค้า แล้วก็ห่างหายกันไปนะคะต่างฝ่ายก็ต่างไป หาการงานของตนเองนะเป็นกลุ่มของใครนะของเขานะ ก็มีการเงิน ทั้งสองฝ่ายเนี่ย การเงินมั่นคงมากนะ โชคดีมีความสุขแล้วนะมังกรก็โชคดีจากการเงินรายได้ที่ได้ มาจากการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะยศศักดิ์ตำแหน่งเนี่ย จากการเดินทางมีประสบการณ์ ก็นำมา ให้ ใช้เกิดประโยชน์เพิ่มขึ้นนะนี้ก็งานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียสำเร็จนะคะก็ การเงินนี้หมุนคล่องเลยนะคะ ได้ใช้ การโฆษณาประชาสัมพันธ์ในการพูดติดต่อค้าขายรุ่งเรืองด้วยก็ได้รับ คู่ค้าคู่มิตรมาสนับสนุนนะคะ ได้การเงินดีมากค่ะ โดยเฉพาะ หลังจากวันที่แปดเมษายนนี้ ก็จะได้ พบกับ เพื่อนรักคนไกลนะคะมีความเป็นตัวของตนเองค่ะแต่ละฝ่ายเนี่ย ทำมาหารายได้เก่งทั้งคู่นะเป็นคนเก่งนะคะ ชนะการแข่งขันทั้งการเงินการหารายได้นะคะความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วค่ะ นะทั้งชาวมังกรและ เนื้อคู่นะทำอย่างเดียวกันค่ะ ที่ไหน where นะต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลกันค่ะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วก็ กรรมอาชีพนะคะองค์กรห้างร้านหุ้นส่วน เป็นผู้บริหารนะคะได้ทำธุรกิจใหญ่โตค่ะ ชาวมังกร <coughs> ได้ทำงานใหญ่เป็นผู้นำนักบริหารนะ ก็ มีการแข่งขันเกิดขึ้นก็ชัยชนะได้มาจากการใช้สมองสติปัญญา นะก็ได้ทำ กลุ่มก้อน งานของตนเอง นะเป็นตัวของตนเองโดดเด่นนะการงานอาชีพเนี่ย ก็ได้พบกับ การลงทุนนะการเงินที่ได้มาจากสมองและสติปัญญานะคะ ปรับเปลี่ยนตนเองมาใช้ก็เป็นผู้เข้มแข็ง ก็ขยายผลงานออกไปงานเก่าแก่ทำมายาวนานล้มลุกคลุกคลานก็สำเร็จนะคะ เชี่ยวชาญในงานที่แตกฉานเลยค่ะนะ ก็ได้พบกับเพศตรงข้าม นะที่มาเกี่ยวข้องก็มีความคิดที่ขยายการงานออกไป ร่วมกันนะก็ไปพบกับพ่อไม้แม่ไม้ล้มลุกคลุกคลานในความรักมา เป็นคนเงียบไร้อารมณ์ขันนะ อ่าก็ มีความหวัง ลุกขึ้นใหม่นะคะ นะไม่ท้อแท้ค่ะอันนี้ไปพบกับพ่อไม้แม่ไม้ ที่ไหนนะ ก็คือคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะคะ เป็นคนที่มียศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่ อ่าเป็นคนที่ทำงาน เกี่ยวข้องกับ ปิดทองหลังพระนะเป็นผู้ใช้สติปัญญาแตกฉานการเงินดีมากค่ะ นะได้รับ การอุปถัมภ์ เป็นหัวหน้างานนะทำงาน เหมือนกันกับชาวมังกรนะอันนี้มังกรก็ได้ทำกรรมอาชีพธุรกิจ งานใช้สติปัญญา ทำความจริงให้ปรากฏนะเป็นคนเก่งค่ะมีวาสนาสูงนะคะ ก็ได้ทำความสำเร็จให้ เกิดขึ้น ก็มีชื่อเสียงนะคะในเรื่องของการงาน และการที่ทำอะไรตรงไปตรงมารับผิดชอบหน้าที่ขยายงานออกไป เป็นผู้ไม่ยอมแพ้นะคะกับการงานที่ทำมายาวนานไม่ปล่อยให้หลุดมือนี่ก็ได้ทำอีกงานขยายผลออกไปก็ได้ทำงานอาชีพ งานเกี่ยวข้องกับงาน แพทย์นะจิตแพทย์ทหารตำรวจนักปกครองอยู่แล้วนะก็ขยายผลออกไป ก็งานนี้ ก็ได้ค้นพบว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปไม่มีอะไรมาแล้วอยู่นะคะเกิดขึ้น แล้วก็ชั่วคราวทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เรียนรู้ได้รู้จัก สัจธรรมของชีวิต ก็ เป็นผู้ได้รับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะมีอะไรติดตัวไปก็แคล้วคลาดนะอันนี้ก็ได้ทำการเงินรายได้จากการเป็น จิตแพทย์นะคะ นะทั้งคนไกลด้วยนะ ไปเจอพ่อไม้แม่ไม้การเงินนี้ก็ได้ มาจากงานปิดทองหลังพระงานใช้สติปัญญารุ่งเรืองเกิดการเงินรายได้กับการ ลงทุนอ่ะทำในสิ่งเดียวกับมังกรเลย คู่เหมือนค่ะ เว้นเมื่อไร เมื่อไรคู่ทางไกล จะเดินทางมาพบปะเจอกัน และตกลงมั่นหมายกันนะ เมื่อไร เนื้อคู่เนี่ยนะ เมื่อดาวมฤตยูที่ทับเรือนดาวอังคารเนี่ยนะ ตลอดเจ็ดปีที่ผ่านไป นะเขาก็ เป็นชาวยุโรปนะฝรั่งนะคะพูดโดยรวมนะคะ คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะอันนี้เขาก็เป็นชาวส่องนะคะ ยังเป็นกองเชียร์ให้กับชาวมังกรอยู่ เป็นคนเงียบนะคะ รักเงียบเงียบ นะคนทางไกลเป็นชาวส่องมีการเงิน มั่นคงเหนียวแน่นนะเป็นเศรษฐี แล้วนะคะ เศรษฐีที่รู้จักการเก็บออม เมื่อดาวฤตยูย้ายจากเรือนอังคาร ไปในเรือนปุตตะ ก็มีความคิดที่จะแต่งงานนะ คนไกลเนี่ย เมื่อไหร่นะเมื่อไหร่ คนทางไกลจะ ติดต่อกลับมาขยายการงานร่วมกันการเงินที่มั่นคงแล้วคู่คนไกลนี้เป็นชาวสองผู้มีการ กากำลัง เหลือเฟือนี่นะบึกบึนแข็งแรง บุคลิกเหมือนกัน กับชาวมังกรนะทำในสิ่งเดียวกันนะ สุขภาพแข็งแรงดี ก็จะได้ มีความคิดนะคะ ในช่วงนี้เขายังเป็นชาวส่องอยู่นะ การติดต่อค้าขาย เมื่อไหร่ที่รุ่งเรืองมากที่สุดของชาวมังกรนะก็ขยายผลงานออกไปก็มีคู่ค้า งานออนไลน์งานสื่อโซเชียลมีเดียนี่ขยายผลออกไปก็มีการเงินมั่นคง งาน Import Export ไงงานออนไลน์นี่ก็สดใสเลยนะคะมีธุรกิจที่มั่นคงค่ะ ธุรกิจเกี่ยวข้องกับด้านสุขภาพดีมากนะคะ ก็ได้บริหารจัดการ สิ่งที่ได้มาด้วยความเหน็ดเหนื่อยทุ่มเทนะคะ อุปสรรค ก็จะได้มาการแข่งขันก็ได้รับชัยชนะนะคะ ก็ งานศิลปะด้วยนะคะ พร้อมกับงานค้าขายการใช้คำพูด ส่งข่าวสารติดต่อเจรจาได้ทำสองงานค่ะขยายผลออกไป ก็ชีวิตก็ลงตัวแล้ว ก็จะได้ พบกับคนทางไกลนี้นะคะ ที่มาแอบรักอยู่นะตกหลุมรักอยู่เนี่ยก็มีความคิดที่จะ เดินทางนะคะ นะวัน มฤตยูย้ายนะคะไปอยู่ในเรือนปุตตะการแต่งงานนะคิดที่จะแต่งแต่งงานนะวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะ มีความคิดที่จะวางแผนเดินทางไกลไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะเมื่อไหร่นะ Why ทำไม อันนี้เนื้อคู่มาแล้วเพื่อนที่ อยู่ห่างไกล เว้นเมื่อไรชาวมังกรจะ ได้แต่งงานนะ อันนี้ โสดอิสระสันโดษมายาวนาน นะตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า แล้วก็ห่างหายกันไปไกลนะกับเพื่อน ก็จะสมหวังหมุนเวียนกลับมาพบกันใหม่นะในรอบ ในรอบ สิบสอง ปีต่อมานะ ดาวเสาร์ ทับลักษณ์ อดทนได้รอคอยได้มายาวนาน ดาวพฤหัส วันที่แปดเมษายนย้ายไปอยู่ในเรือนสัชชะ ก็ เดินหน้าต่อไปเลยค่ะหนึ่งปีครึ่งยังไงก็ได้พบ เนื้อคู่ค่ะเป็นคนไกลเป็นรุ่นพ่อพี่เพื่อน พฤหัสในเรือนพฤหัสแปดเมษายนนะคะ ตอนนี้ พฤหัสอยู่ในเรือน การเงินรายได้นะก็ยังห่างไกลกันอยู่ นะยังห่างห่างหายกันไกลอยู่นะคะ ก็หาการเงินรายได้ต่อไปเพื่อการลงทุน การแต่งงานจะเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็จะได้ลาภ ในวัยปลายค่ะ สามสิบหกถึงหกสิบ ก็จะได้แต่งงานตามประเพณีนะคะงานรูทีนงานประจำงานปิดทองหลังพระ โสดอิสระสันโดษก็ได้ทำการงานเกี่ยวข้องกับวิทยากร วิทยากรสมัยใหม่นะคะประชาสัมพันธ์ เป็นครูบา เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีนะคะ อาทิตย์เป็นมิตรกับครูนี่นะคะในเรื่องการเงินรายได้ ได้มาจากงานที่ทำมายาวนานนะคะ ยกย้ายเปลี่ยนแปลงเดินทางไปไปหลายถิ่นที่ ก็ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง กับงานประจำใช้ชีวิตสมถะ ก็ การแต่งงานก็จะเกิดขึ้น อยู่ในระเบียบวินัยประเพณีก็ได้พบกับรุ่นพี่นะ วัย มาก ตอนอายุมากกว่านะคะชาว มังกรเหมาะกับการที่อายุ มี คู่ตอนอายุมากดีค่ะ นะเขากำหนดไว้นะ ห่างหายกันไกลกับเพื่อนที่ได้เจอกันตอน สิบแปดถึงสามสิบห้า การกลับมาพบกันใหม่ในรอบ สิบสอง ปีนะ พฤหัสย้ายมาอยู่ในเรือนพฤหัส ก็จะได้พบกับคนไกลนะขยันหาการเงินต่อไปค่ะ ติดต่อกันส่งข่าวสารถึงกันอยู่ ติดต่อค้าขายงานออนไลน์ ก็ได้พบกับผู้คนมาสนับสนุนนะงานนี้เกี่ยวข้องกับงาน จินตนาการไอเดียสร้างสรรค์งานประชาสัมพันธ์ ก็เป็นคนรักอิสระ อย่าได้แคร์นะคะอยู่ในช่วงโสดอิสระสันโดษอยู่นะนะช่วงนี้ ขยันหาเงินได้เงิน หาเวลาพักผ่อนให้เป็นเวลานะคะ ก็พักบ้างพอพักฟื้นคืนไข้ได้แล้วก็มาลุยต่อไปนะคะอันนี้คนทางไกลก็จะบุกบันมุ่งมั่นมาค่ะ มาตามวันเวลาค่ะ Soulmate เราจะข้ามเวลามาพบกัน อันนี้ บทสรุปของความรักรู้ไว้ก่อนรักใครสักคนนะคะบทสรุปก็อ่านมาทั้งหมด เล่าเรื่องราวของมังกรแล้ว ก็บอกได้ว่าการทำดีเอาชนะใจไม่ได้ เป็นเรื่องของชาวมังกรนะคะ นะเนี่ย เป็นคนดีการทำความดีค่ะ การทำดีกับใครนั้น คนที่มีสามัญสำนึกนะคะ จะรู้คุณค่าและเห็นค่าของมังกร อันนี้เขาเห็นค่านะคะ การกลับมาพบกันใหม่นะคะเนี่ยหมุนเวียนสิ่งที่ใช่มาพบกันใหม่นะรักทางไกล ก็ เชื่อใจได้ค่ะ ไปพบกับ คนที่มีความเป็นเพื่อนนะ มีความเป็นทีมงานเดียวกันนะ พยายามหางานหางานหาเงินหนักเพื่อเราทั้งสองฝ่าย นะมีเป้าหมายเดียวกันค่ะเป็นกำลังใจให้กับ มังกรนะคะ คอมฟอร์ตชอบรักในการปลอบโยนก็ปลอบโยนตนเองบ้าง ในช่วงเวลาความยุ่งยาก แสงสว่างและรักไร้เงื่อนไขหาสถานที่เงียบนั่งทำสมาธิ ให้เวลาพลังงานตนยินดีรับใช้เป็นผู้ให้แล้วจะพบรางวัลของจิตวิญญาณสดใส เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะอันนี้ทำงานเป็นผู้ให้นะคะ พฤหัสนะในเรือนสัจจะเนี่ยเป็นเพื่อน ใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติกับผู้คนทั่วไปนะคะ เป็นผู้ให้ใจดีอบอุ่นมีเมตตาค่ะเป็นครูที่ดีค่ะชาวมังกร นะอันนี้ก็ ไปเจอเขาเก็บตัวหน่อยนะอ่าอีกไม่ช้าไม่นานอ่าเขาก็จะ พบแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของเขานะอ่าเรา ผู้อย่าได้แคร์นะรักอิสระ ก็ สดใสร่าเริงมีความสุขนะคะดูแลสุขภาพให้แข็งแรงต่อไปค่ะ Creativity สร้างสรรค์ภาพจริงด้วยพลังแรงสร้างสรรค์กิจกรรมสร้างผลงานทุกวัน ทักษะฝึกทุกวัน เช่น จัดแต่งสวนวาดรูปลงมือทำด้วยพลัง การทำลงไปนั้นไม่ช้าผลงานสร้างสรรค์จะปรากฏนะคะเนี่ยลงมือทำค่ะฝันปรารถนาสิ่งใดทำให้เป็นจริงค่ะ ใช้เวลาสร้างสรรค์นำไปสู่ชีวิต protection สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ไปพบกับคนไกลค่ะหมุนเวียนเอาคนไกลศีลเสมอมาเจอกันนะเพื่อน ผู้รัก และรู้คุณค่าของความดีงาม ที่แบ่งปันให้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยเมื่อการเดินทางตามลำพังในสถานที่แปลกถิ่นพบคนแปลกหน้า อ้อนวอนให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอยู่กับคุณ Thanks for supporting นะอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำให้ แคล้วคลาดปลอดภัยนะจากคนแปลกหน้าแปลกถิ่นแปลกปลอมและคนศีลเสมอจะไม่ได้มาเจอกับชาวมังกรนะคะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณนะคะ นะ พระพฤหัส จะเป็นสามกับลัคนานะคะนะเป็นดวงกลิ่นหอมฉุยนะคะมีชื่อเสียงไปไกล ถึงต่างถิ่นต่างแดนไกลแล้วก็ได้รับความเมตตา จากเพื่อนคู่ค้าไกลๆนะคะ นะ ความดีค่ะกลิ่นหอมนะคะใครก็อยากเข้าใกล้แล้วก็ วิ่งตามนะคะ